บริษัท ทีเทคเทคโนโลยี จำกัด
สวัสดีครับ ผมต๊ะนะครับจาก ttech นะครับ วันนี้นะครับเราจะมา เรียนรู้นะครับ แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับเลื่อยนะฮะ เลื่อยที่เป็นเลื่อยชักยาวนะครับ มีทั้งหมด 2 ขนาดนะครับ ขนาดแรกเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวทดลองจะเป็นขนาดที่ 1.9 เมตรนะครับ ที่ความยาวที่สามารถยืดออกได้นะครับ แล้วก็จะมีรุ่นหนึ่งที่ขนาด 3.4 เมตรนะฮะที่ชักยาวได้เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เราจะมา สาธิต แล้วก็อธิบายรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับเลื่อยตัวนี้นะฮะเลื่อยตัวนี้นะครับ มี การทำงานยังไงบ้าง มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวัสดุก่อนเลยนะครับ วัสดุเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวพลาสติกนะฮะเป็นยางที่มีความนุ่มนะครับ แล้วก็มีความเนียนนะครับ ที่ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้นะครับจะเขียนว่าMade in Japan เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ครับ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะบอกถึง ความยาวนะครับ เป็นบริษัท razorsaw นะครับ Japan นะฮะ ตัวนี้จะเป็นโลโก้ของเกียวคุโจนะครับ แล้วก็ลักษณะการใช้งานเนี่ยคือล็อกแบบได้แบบ 2 ชั้น ล็อกแบบบิดก็ได้ แล้วก็ล็อกตรงนี้ด้วยนะครับ เวลาล็อก2ชั้นเนี่ยหมายถึงว่าเราสามารถยืดออกได้นะครับ ยืดออกแล้วก็บิดล็อกนะครับ บิดแล้วก็ล็อก แล้วก็ล็อกตรงนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อ เวลาที่เรา ดึง เลื่อยเนี่ยฮะ ตัวชั้นที่ 1กับชั้นที่2เนี่ยเพื่อไม่ให้ขยับนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการขยับ ก็จะต้องมีการล็อก2ชั้น เขาสร้างออกมาเพื่อให้มีการล็อก2ชั้นนะครับ เพื่อให้มีความแข็งแรงแล้วก็มั่นคงนะครับ ตัวนี้มีน้ำหนักนะครับ ขนาดอยู่ที่ 500 กรัมนะครับ แล้วก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นเกรดพิเศษนะครับสำหรับ งานสวนนะครับ ไม่ขึ้นสนิมนะครับ แล้วก็ไม่เหลือง แล้วก็จับแล้วรู้สึกว่านิ่มเนียนมือครับ เขามีการเคลือบสารที่ จับแล้วรู้สึกนิ่มมือฮะ ครับ แล้วก็เลื่อยตัวนี้มีอะไหล่เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้มีความยาวที่ 240มิลลิเมตรนะครับ ตรงฟันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะมีฟันอยู่ทั้งหมด 56 ฟันนะครับ แล้วก็ฟันเนี่ย ตัวใบเลื่อยเนี่ยจะมีความบางอยู่ที่ 1.1 มิลลิเมตรนะครับ 1.1 มิลลิเมตรนะฮะ เดี๋ยว แผ่นกล้องดูตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ 1.1 มิลลิเมตร razorsaw Made in Japan นะครับ 1.1 มิลลิเมตรที่ 240 มิลลิเมตรที่ความยาวนะครับ 240 มิล ตัวนี้ 1.1 คือความหนานะครับ ตรงนี้เป็นรุ่นนะครับ S-783 นะฮะ โอเคนะฮะ แล้วก็จะมีความบางแล้วก็เฉียบนะครับ แล้วก็เบานะฮะ ใช้งานง่ายสะดวกบางเบามาก แล้วก็สามารถที่จะถอดด้ามตรงนี้ได้นะครับ เวลาเคลื่อนย้ายนะครับ ไม่ต้องใช้ประแจหรือใช้เครื่องมือใดๆนะฮะ ถอดตรงนี้นะครับเป็น2ชั้น แล้วก็เวลาเก็บเนี่ยเราก็ถอดตรงนี้ออก บิดตรงนี้นะครับ บิดตรงนี้แล้วเราก็คลายล็อกออก มันก็จะสั้นลง นี่นะฮะ จะเหลือแค่นี้นะฮะความยาวจะสั้นมาก ประมาณสัก2 ฟุตได้ฮะ ความยาวเหลือสัก2 ฟุตได้ เนี่ยก็เก็บง่ายสะดวกแต่ว่าสามารถยืดได้ถึงเมตร90อีกรุ่นหนึ่งจะยืดได้ถึง3 เมตร 40นะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวลองประกอบแล้วก็ไปลองสาธิตกันนะครับข้างในตรงนี้จะเป็นเกลียวนะครับ มีเกลียวนะฮะ เกลียวอยู่ด้านใน แล้วเวลาเราใส่เราก็จะสวมข้างในอย่างนี้นะฮะ บิด เกลียวขวานะครับหมุนขวา หมุนเข้าทางขวานะครับ บิดอย่างนี้พอบิดเสร็จปุ๊บเราก็ยืดแบบนี้ได้นะครับยืดเป็นชั้น สามารถล็อกได้ตรงตำแหน่งนี้ก็ได้ ได้ทุกตำแหน่งนะครับที่สไลด์ได้สุด เดี๋ยวเราลองเอาไปที่สุดเลยแล้วกันนะครับที่เมตร 90แล้วก็บิดนะฮะ บิดล็อกชั้นที่1เสร็จนะครับ บิดล็อกชั้นที่2นะฮะ ล็อกเพื่อให้มีความแข็งแรงในการใช้งานนะครับ บิดแค่ตึงมือนะฮะ ก็แข็งแรงมากไม่ขยับเขยื้อนแล้วฮะ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่า ใช้งานยังไงนะฮะถือมือเดียวนี่เบามากนะฮะ ถือมือเดียวเบามาก เดี๋ยวลองไปเทสกับกิ่งลองกองก่อนแล้วกันนะครับต้นลองกองเลยแล้วกันเป็นไม้ ผลที่เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ตัดแขนงลองกองก่อนแล้วกันนะครับตรงเป็นแขนงตรงนี้นะครับใช้มือเดียวนะครับใช้มือเดียวเลยแล้วก็ตัดกิ่งลองกองอย่างนี้เลยนะครับ เป็นเลื่อยแบบปูซอนะครับเป็นลักษณะของการที่ว่า เวลาผลักออกปุ๊บมันจะคายเศษนะครับ คายเศษเลื่อยแต่ถ้าเราดึงเข้าเนี่ยจะเป็นลักษณะของการกินที่ฟันนะครับ เดี๋ยวใช้กล้องแพนไปทางนู้นนะฮะใช้มือเดียวตัดนะครับอย่างนี้นะฮะ โอเคนะครับ แพนไปที่ฟันนี่นะฮะ เลื่อยง่ายมาก ก็ เลื่อยนะครับเลื่อยมือเดียวได้ฮะ
ดึงทีเดียว
เลื่อยแขนงได้อย่างนี้สะดวกมากครับ
ดึงทีเดียวขาดเลย
แล้วก็ ดึง เกี่ยวได้ง่ายนะฮะอย่างเงี้ยฮะ ปาดครั้งเดียว
อ๋อ
อย่างเป็นแขนงแบบนี้สะดวกมากครับถ้าเราใช้ ตะขอกระตุกหรือว่า กระชากลงแล้วมันจะฉีกเป็นแผลนะครับถ้าเราใช้ตัวนี้ปาดมันจะง่ายฮะลองซูมกล้องเข้าไปดูใกล้ๆก่อนก็ได้ครับ
อืม
ง่ายมากๆครับแผลตรงนี้นะครับลูกค้าลองดูนะครับแผลจะเนียนเลยนะครับ เนียนนุ่มนิ่มเลยนะครับตรงนี้ ง่ายครับเราแต่งแขนงง่ายมาก โล่ง นี่นะฮะ ตัดง่ายมากครับ เบา พับเก็บสะดวกนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ตัดกิ่งถัดไปนะฮะตัวนี้นะฮะ แขนงนะครับ เราเล็มแขนงออก เบามากครับ นี้ลองปรับความสูงมันสูงเกินไปนะ เนี่ยผมจะปรับตอนใช้งานเลยนะครับ ปรับอย่างนี้นะฮะบิดออก แล้วก็คลายตัวล็อกตัวนี้นะฮะ แล้วก็สไลด์ บิดล็อกนะครับ ล็อกอีกชั้นหนึ่งนี่นะฮะ เบาแล้วเหลือแค่นี้ฮะ อย่างนี้ได้เลยครับ สะดวกมากครับ เป็นไงกันบ้างครับที่ได้ ทดลองให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะฮะก็ มันมีความเบาจริงๆนะครับแล้วก็ใช้งานสะดวกมากครับ ใช้งานสะดวก ปลดล็อกนะครับคลายยืดนะฮะ ปลดนะครับ ฟันตรงนี้จะมีความบางที่ 1.1 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มีความยาวอยู่ที่ ยืดสุดที่1.90 เมตรรุ่นที่1นะรุ่นที่2จะอยู่ที่3.40 เมตรนะครับ โอเคนะฮะแล้วก็ถอดเก็บอย่างนี้ได้นะฮะ เดี๋ยวเราเอา ตรงนี้เราก็ใช้เลื่อยอย่างนี้ได้เหมือนกันนะฮะ สามารถไปเลื่อยกิ่งได้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเก็บนะฮะเรียบร้อยแล้ว เก็บครับ ขอบคุณนะครับที่ได้รับชมคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะครับ ก็ ท่านใดนะครับที่สนใจ เกี่ยวกับเลื่อย ตัวเลื่อยมือนะฮะที่เป็นเลื่อยชักยาวนะครับ ที่มีขนาด 1.9 เมตร จนถึง 3.4 เมตรนะครับ มีทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อจากเบอร์ด้านล่างนี้ได้นะครับ ที่บอกเบอร์ด้านล่างนี้ไว้ได้นะครับ จะมีเป็นเบอร์ 085 นะครับ 109 4455 นะครับ แล้วก็จะเป็นเบอร์ 065 442 4474 นะครับ ก็ บริษัททีเทคนะครับ ตั้งอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับอำเภอท่าใหม่นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ช่วยติดตามในเพจของเราด้วยนะครับ